ครับ สวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ Honda ครับ Click หนึ่งสองห้า ไอ ครับหรือว่า Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับก็คือตัวใหม่ตัวช่วงปัจจุบันนี้เลยนะครับ ก็วันนี้ติดตั้งหนึ่งรายการก็คือประกับไฟด้านซ้ายครับประกับไฟผ่าหมากครับ อันนี้เราให้ชื่อว่าแบบ C นะครับ ก็จะมีไฟพาสสูงครับที่เพิ่มเติมเข้ามาครับ แล้วก็สวิตช์ไฟผ่าหมากนะครับ ก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาครับใช้งานได้เหมือนเดิมตามปกตินะครับ สถานะหน้าจอเรือนไมล์ก็แสดงครบทุกอย่างครับ กดลงตรงกลางเหมือนเดิมครับคือปิดครับ แตรครับปุ่มใหญ่ใช้ง่ายครับเหมือนเดิมนะครับ เอ่อปุ่มสีสีแดงสามเหลี่ยมนี้ครับคือไฟผ่าหมากครับ กดลงมาเลยครับจะเป็นไฟผ่าหมากครับ อ่าครับสถานะหน้าจอแสดงครบทุกอย่างนะครับ ก็กดซ้ำลงไปที่เดิมครับคือการปิดนะครับ ก็ง่ายๆครับใช้งานแค่นี้นะครับ ก็ปุ่มใหญ่นะครับด้านซ้ายตรงนี้ครับดันไปสุดก็คือไฟสูงครับไฟสูงใหญ่ไฟสูงติดค้างนะครับ ก็สถานะหน้าจอครับแสดงครบนะครับ กับดันกลับมาคือปิดนะครับ เป็นไฟต่ำนะครับ กดซ้ำตรงนี้ได้ครับ จะมีสัญลักษณ์บอกครับพาร์ทนะครับคือไฟพาร์ทสูงนะครับ ดูสถานะหน้าจอครับแสดงครบครับตลอดเวลานะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูแสงหน้ารถครับ อันนี้คือไฟต่ำปกตินะครับ นี่คือไฟสูงนะครับ สูงใหญ่สูงติดค้างนะครับ ไฟพาร์ทครับ ใช้งานได้ทุกเมื่อครับ ไฟพาร์ทก็คือเป็นการเตือนได้นะครับโอเคครับ ก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ตามรายละเอียดที่ลงไว้ใต้คลิปนะครับ จะมีช่องทางการติดต่อให้ครับ ทาง Line แอดและ Facebook นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ